สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่านครับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ วันนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับ คันระยะประชิด ก็ มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆนาๆได้ แบ่งปัน คันระยะประชิด เป็นระยะ หนึ่งแปด ระยะ หนึ่งแปด นี่ก็หมายความว่ามีความยาวหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับ สำหรับ การเรียก ระยะของคันชิงหลิว ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เวทแข็งครับ ก็แล้วแล้วแต่นานา ท่านใดที่ชื่นชอบที่จะเลือกใช้ คันแบบไหน สำหรับการได้รับสนับสนุน จาก นานาที่ได้แบ่งปันมา ก็ได้มาหลายคันครับ ก็ของ จากใกล้ๆบ้านเราครับที่ เราสามารถ ดูของได้จับต้องได้ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะนะ หากเราสั่งซื้อก็ ราคาถูกก็จริงครับบางครั้งเราไม่ไม่ได้เห็นของครับ บางทีก็ส่งมาก็มี ความเสียหายเกิดขึ้นบ้างอะไรบ้าง ได้ของไม่ตรงกับที่เราต้องการบ้าง แต่ก็ส่วนน้อยครับส่วนใหญ่ก็จะได้ของกันตามปกติ วันนี้เราจะมาขึ้นสายกันแบบ ไร้สารนะครับ ก็คือ จะใช้เฉพาะสายเมนผูกจากปลายคันลงมา แล้วก็มี stopper ก็จะใช้ stopper ตัวบนหนึ่งตัวหรือสองตัวก็แล้วแต่นั้นนะครับ แต่ในที่นี้เราจะใช้ stopper ตัวบนหนึ่งตัว ตัวเสียบทุ่นขนาดเล็กแล้วก็ stopper ตัวล่างหนึ่งตัว เพื่อ ความเบาของสายนะครับเนื่องจากว่าเราจะต้องใช้ทุ่นขนาดเล็กกัน ทุ่นที่เราจะใช้กับคันระยะประชิดครับก็จะเป็นทุ่นที่มีขนาดเล็กครับ สั้นๆครับ ความยาวก็ประมาณคืบหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก น้าเอกครับ ให้มาใช้ก็ลองใช้มาหลายครั้งครับ อาการทุ่นก็ดีมากครับ รู้สึกว่าจะเป็นของโปรตูลำพูนครับน้าเอกให้มา น้าเอกก็ถือเป็น ครูคนหนึ่งครับ ที่ได้ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้สำหรับวันนี้ พอเป็นแนวทางให้กับน้องๆครับสำหรับคันระยะประชิด ความยาว หนึ่งจุดแปด เมตร เวท แข็งอยู่ที่ หกจุดห้า เอช นะนะชื่นชอบคันแบบไหนก็เลือกใช้ตามสะดวกตามที่พอใจครับสำหรับสายเมนครับ โดยส่วนใหญ่ ก็จะใช้กัน หก ปอนด์ แปด ปอนด์ครับ ในที่นี้หมายที่เราไปส่วนใหญ่ในบ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลา ไซส์เจ็ดขีดแปดขีด ถึงหนึ่งโลหรือเกินกว่านั้นกับคันแข็งๆ สายก็ จะใช้แปดปอนด์ก่อนครับตอนนี้ การขึ้นสายครับ ก็ทำเป็นห่วงครับ ใส่ stopper ไว้หนึ่งตัวครับ การผูกเงื่อนก็ใช้เป็นเงื่อนเลขแปดครับ ให้เป็นลักษณะนี้ก่อนนะครับ นะนะบางท่านใช้วิธีการบิดนะครับ บิดแล้วก็สอด หรือว่าถ้าจะดูง่ายๆก็คือ จับปลายครับ พันไปรอบตัวครับ พันอ้อมไปทางด้านหลังครับ แล้วก็สอดขึ้นมา จะเป็นลักษณะ เลขแปดแบบนี้นะครับ ก็เหลือไว้ไม่ต้องยาวมากครับ ประมาณสักหนึ่งเซนครับ เพื่อไว้จับดึงเวลาตอนที่เราเลิกใช้ครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ครับ ประมาณหนึ่งเซนครับ หาตัวช่วยหน่อยครับ เพราะว่ามันสั้น ประมาณหนึ่งเซนครับ แล้วก็ดึงครับ จากนั้นเราก็ ดู stopper ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำเป็นเงื่อนเลขแปดด้านล่าง นะท่านใดสะดวกบิดก็บิดเลยครับ แล้วก็อ้อมไปด้านหลังครับ จะได้ในลักษณะนี้แล้วก็สอด จากด้านหลังมาด้านหน้าครับ ลักษณะของเลขแปดครับ ก็จะเป็นลักษณะเลขแปดนะครับ ช่วงระยะนี้เราก็จะใช้ ในการผูกกับ ปลายไหมครับ ก็ระยะประมาณสักหนึ่งนิ้ว เวลาเราใช้ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับแล้วก็ทบเข้าไป เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปลายไหมใส่ตรงไปตรงนี้แล้วก็ดึงครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ ครับสำหรับการผูกปลายไหมนะครับ ถ้าน้ำไม่ต้องการตัด แต่ถ้าเวลาตัดก็ให้ทำปมไว้ ห่างให้มี ช่วง งอได้บริเวณปลายนี้นิดหน่อย แต่ถ้านะท่านใดไม่ต้องการตัดนะครับก็ใช้วิธีการทำเป็นห่วงครับ ทำเป็นห่วงนะครับโค้ง ทำห่วงแบบนี้ครับ แล้วก็ ผูก ทำเป็นหูกระต่ายครับสอดเข้าไปครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ลูดขึ้นไปครับ ลักษณะนี้นะครับ รูดให้แน่นครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้ครับ เมื่อเลิกใช้เราก็ดึงตัวนี้ครับ ปลายไหมก็จะอยู่ในสภาพปกติ ครับ ม้วนครับ ม้วนให้เป็นห่วงนะครับแล้วก็ทำ คล้ายๆกับหูกระต่ายครับลอดตรงห่วงครับ สอดเข้าไปในห่วงครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดึงครับ จะออกมาในลักษณะนี้ครับปลายไหมของเรา เลิกใช้ก็ดึงออก ง่ายง่ายครับ สำหรับการผูกปลายไหมครับ ช่วงห่วงตรงกลางนี้ครับ จะจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ทำเป็นลักษณะห่วง ลักษณะแบบนี้นะครับ จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับรูดรูดได้นะครับ จากนั้นก็เอามาใส่ที่ปลายไหมครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็รูดผ่านตัว stopper นะครับ ก็จะรูดในลักษณะนี้นะครับ ดึงมาส่วนปลายไหมครับดึงให้ตรงอย่างนี้นะครับไม่ได้ดึงมาด้านข้างนะครับเพราะจะทำให้ปลายคันหักได้ จากนั้นเราก็ รูด stopper ลงมา ล็อกไว้อีกทีหนึ่ง สำหรับสายนะครับ ก็เผื่อไว้ประมาณนี้ก่อนครับ จากปลายคันลงมาก็จะมี stopper ตัวบนตัวเสียบทุ่น stopper ตัวล่างแล้วก็ ผูกกับตัวเบ็ด ไม่มีลูกหมุนนะครับ stopper ที่เลือกใช้ก็ หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาครับ เลือกขนาดตัวเล็กๆครับ นานะท่านใดจะใส่สองตัว ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเพิ่มน้ำหนักสายขึ้นมาอีกนิดนึงครับถ้าใส่สองตัว แต่ใช้งานได้สะดวกมาก เอาไว้สำหรับ mark ระดับน้ำ ส่วนตัวล่างก็ใช้เลื่อน หาความลึก ในจุดที่เราจะตก ก็จะใส่สองตัวก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากเบาๆก็ใส่ตัวเดียวครับเพราะว่า ความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนี่ เราสามารถเลื่อนระดับได้ง่ายครับ ครับ ตัวเสียบทุ่น ใช้ตัวเล็กๆครับ ใส่ stopper ตัวล่างครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ จากนั้นเราก็ตัด ตรงปลายสายนะครับ นานาบางท่านก็จะเหลือไว้ยาวกว่านี้ โดยประมาณนี้ครับ เพราะว่าคันเป็นคันสั้นเราสามารถยกแขนขึ้น ดึงกับปลาได้ประกอบกับคันเป็นเวทแข็ง ก็จะไม่ค่อยโค้งเท่าคันเวทอ่อน ก็สามารถทิ้งไว้ยาวได้นิดนึงครับจากนั้นเราก็ผูกตัวเบ็ดตรงนี้ครับผูกตัวเบ็ดตรงปลายสายเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ลูกหมุนนะครับ อยู่ที่ จุดประสงค์ที่เราจะตก แต่ถ้าสมมติเรา ใช้ในบ่อเหมาก็จะใช้ตัวเบ็ดสองตัวครับ ก็ต้องใช้เบอร์ที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเราตกโดยทั่วไปก็ใช้เบอร์หนึ่ง เบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับเผื่อเราออกหมายธรรมชาติ จำเป็นต้องใช้กับปลาเล็ก แต่ใช้คันระยะสั้นๆ พอจะตกเพลินๆบ้าง ก็ใช้ตัวเบ็ด ศูนย์จุดแปด หรือเบอร์หนึ่งครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ จากสายเมนลงมา stopper ตัวบน stopper ตัวล่างแล้วก็มาเป็นตัวเบ็ดเลยนะครับ โดยไม่มีลูกหมุนครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับ ใช้กับปลาที่ค่อนข้างระแวง ยังไงวันนี้เราก็คงต้องหาที่ เทสกันใกล้ๆบ้านครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับระดับน้ำจะสูง เพิ่มหรือลดยังไงนี่ก็ยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวต้อง ไปดูกันอีกทีหนึ่ง ก็คอยติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับการตกปลาบ่อเหมา หรือจะใช้กับหมายธรรมชาติก็ได้ ท้ายนี้ครับด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่าน ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งพบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลา ในคลิปต่อๆไปด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ คอยติดตามชมกันคลิปต่อไปครับสำหรับการ เทสคันระยะประชิด ระยะ หนึ่งจุดแปด กับการผูกสาย แบบไม่ใส่ลูกหมุน หรือน้าๆท่านใดจะใส่ลูกหมุนก็ใส่ลูกหมุนตัวเล็กๆครับเพื่อสะดวกในการเปลี่ยนตัวเบ็ดเปลี่ยนชิ่งหน้า